สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดด่วนสุเทพพร้อมแกนนำกปปส.เฮศาลให้ประกันตัวนอนคุกแค่2คืนเมื่อเวลา 9:06 น.วันที่ 26 กุมภาพันธ์ผู้สื่อข่าวรายงานว่าศาลอุทธรณ์อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว 8 อดีตแกนนำกปปส.ได้แก่นายสุเทพ เทือกสุบรรณ นายณัฐพลทีปสุวรรณ นายชุมพลจุนไส นายพุทธิพงษ์ปุณกัน นายถาวรเสเนียม นายอิสระสมชัย นายสุวิทย์ทองประสิทธิ์และร้อยตรีแซมดินเลิศบุตรโดยศาลอุทธรณ์พิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีแล้วจำเลยที่1กับพวกแล้วเห็นว่าเคยได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวในระหว่างการพิจารณาคดีของศาลชั้นต้นมาก่อนไม่ปรากฏว่าจำเลยมีพฤติการจะหลบหนีหรือไม่มาศาลตามกำหนดนัดแม้ศาลชั้นต้นพิจารณาลงโทษจำเลยแต่โทษจำคุกสำหรับความผิดในแต่ละกระทงก็ไม่สูงนักทั้งจำเลยมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแน่นอนจึงอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยในระหว่างอุทธรณ์ตีราคาประกัน 800,000 บาทให้ศาลชั้นต้นพิจารณาหลักประกันแล้วดำเนินการต่อไปห้ามจำเลยเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลชั้นต้นให้ศาลชั้นต้นแจ้งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองโดยเร็วทั้งนี้ศาลอาญาอ่านคำพิพากษาจำคุกแกนนำกปปส.ในคดีล้มเลิกตั้งพร้อมส่งตัวนายสุเทพและ7แกนนำกปปส.เข้าเรือนจำเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ